เท่าแลนหัวเหลอเท่าแลนหัวเหลอเมื่อกี้นี่นะ
เรียนตัว เปียกเนาะ
<laughs> โอ้ ถึงกับวิ่งนะครับ บ่าวมืดกลัวน้ำ สมพ่อมันบอกว่า คอยบ่เสี่ยงเด้อ น้ำอันวันเร็วๆน้ำน้ำน้ำขัน
แรง แรงบ่ย่านดอกยามมื้อเช้ามันหนาว
<laughs> ขอยบ่ได้เสี่ยงเด้อน้ำน้ำดำขันนี่มันเนาะ <laughs> เออบ่ไผสิเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำสามขันเนาะมันเว้าน่ะเนาะ
โอ้ยน้ำคันเดียวนี่แหล้ว
ขันเดียวบ่
ย่านในคันแรกนี่แหละ
กระเทศขันแหลกถิ่มก้อนตัว
กันต่อไปก็บ่ได้ย้านบ่
เออ
<laughs>
โอ้คนได้สปริงเกอร์ได้สายนั่นแล้วเพิ่นสบายแน่นอน
เออได้สปริงเกอร์แล้ว
เออก็สบายตัวนั่งเฝ้าตัวบัดนี้
บัดนี้เนาะ
อ่านั่งเฝ้าและประดา
พอได้เวลาจังน้อยก็เปียดดีบัดนี้
เออ
อ่า
เมื่อไหร่เวลาก็ปิดแล้วก็ย้ายไปฝั่งนู้น
ย่างล็อกให้เขามา จะมาปี
อืมเอ็ดเอ็ดเมิดเลยละหวะเนาะ
สี่ ติดเบิร์ดแล้วนี่ติดเบิร์ดแล้วเพื่ออันแล้วนี่
ติดเบิดแล้วไม่ต้องย้ายไม่ต้องอะไรแล้วมันถึง
เออก็ว่างไว้นี่ฉันก็มาเปิดน้ำเอา
ปิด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 นี่ถึงเลย
หนาคอยบ่หนักคนหดน้ำ
อืม
ยาชีก็มาหดซอยแล้วนะแม่
อืม อ้าวก็คนละหน้าที่เนาะ
เฮ็ดหยัง
ก็ว่า อยู่ครัว
เบิดมือ
อยู่ครัวแล้วก็หดต้นผักหวาน
เบิดมือ
หดต้นผักหวาน
นอนเว้นเบิดมือ
อย่ามาเว้า
ต้นมะพริกค่อยเกือบตาย อยู่หัวนอนในแท้
เออ
<laughs> ฮะ
ต้นดอกพริกอยู่ของ
อืมต้นมะพริกข่อยสามสี่สี่สี่เจ็ดสี่
เออ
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 เกือบตายมันนั่น
เออ
ปาดบ่ลงมาตายแท้ๆไหม
เออนอนเต็ก
เออ
ดีนะ
หดหดเบิดทุกอย่างยกเว้นต้นมะพริก
สามมือนะ เออ
เออ
ดีนะไอ้วันนั้นน่ะ มือไปทำลุง
อ่า
และอยู่ใกล้ก๊อกน้ำพร้อม
ขึ้นอีกวันหนึ่งลุงไปดูอย่างนั้นแล้วบ้าน
เออ มันอยู่ใกล้กองน้ำโพดติ
เหี่ยววัดโอ้ยตายซะเนาะคืนบ่
เออ
อืม
เนาะถึงน้ำมือเดียวโอ้
เออ
อ่านอนดูดูสามมือยังมานะ
โพดโพเนาะ สิมา บอกว่าอยู่อัน
ว่า
อยู่ขั้วอยู่ขั้วโอ้
คักพูด
ย
อืม
ไอ้คิดเอ้ยห่างจากก๊อกน้ำซะนี่ซะนี่
เออบ่หด
อ่า
บ่ต้นอื่นน่ะหดเบิด
มันมันใกล้มันมันใกล้โพด
เพิ่นอยู่ขั้ว
กัน
มองนอนก็ห่างซ้ำนี่
กันอยู่ครัวกันว่า
เพิ่นอยู่ขั้วเว้ย
กันอยู่ครัวกันไม่ได้อยู่ต้นมาเก็ต
มองหัวนอนพร้อมนะมองนั่นน่ะ
เพิ่นอยู่ขั้ว
โอ้ก็อยู่ติดครัวเลยนั่นน่ะ
เออ
อยู่ติดแค่มองหัวนอนน่ะแม่ข้างตู้เย็นน่ะแม่
ฟัง ฟังฟังเออ
เพิ่นอยู่ขั้ว
กันโหดให้อยู่มันเว้าบาปกัน
ถามไปในบ้านดู
เออจนมันสิตาย
อืมเว้าบาปกัน
เอ้า ใช่ไหม
จริงๆย่าจริงๆว่าจะมืด
อืม
เหี่ยวเกือบตาย
มาดู
ต้นบักพริกกัน
เลยเดียว
เนี่ย
บ่โหดอ่ะเจ้าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังนั่นแหละอยู่แตะครัวล่ะ
ลุงขึ้นอีกวันหนึ่ง ย่า ลุงขึ้นอีกวันหนึ่งลุงช่างไปดูดีนะมือมันมือไปทำมันแข็งเปิ้งอย่างนั้นแล้ว
เออ
อ่าฮะ
คอยใส่น้ำมือมือเดียวปุ๊บฟื้นขึ้นคุณยายสร้างไปเบิ้งบัน
อืม อ่า อ่าโอ้
รอดตายไปสิเจ้า
เออ อยู่ครัวเลยอยู่คักอยู่แน่
คอยเปลี่ยนกระถางความมือน่ะนะ
กันกันโหดอยู่แล้วกันโหดต้นผักหวานกัน <laughs> กับโหดต้นไผ่
พอเห็นว่าโอ้ย ตาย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 คอยเปลี่ยนกระถางมือน่ะบัดนี้
เดี๋ยว เออบ่ถึงต้นผักหวานน่ะเจ้าเห็นบ่อยู่หลังเฮือนข่อยเจ้าเห็นต้นผักหวานบ่
อ่า เห็นเห็นเห็น
เออต้นลำไยสูงกว่าต้นผักหวานแล้วตอนนี้
อ่า
แมน
ธรรมดาปกติ
ใจว่าต้นลำไย ล้างห้องน้ำแอดมินน่ะ
อ่า
อ่า
ต้นมะขามเทศต้นใหญ่นะ
โอ้
<laughs>
ต้นผักหวานแล้วบ่ขึ้นจักเทื่อ
ต้นมะขามเทศลำแขนเนาะ
อ่า
ต้นมะขามนี่คือ
<laughs> คือกันอยู่หั่นล่ะ
อ่า อ่ามันมันใช้อาศัยเพื่อนโตขึ้นด้วยกัน
มันบ่แม่นตัวอะไรกัน
มันมาแม่นแล้วเพื่อน
มัน
อ่า
ญาติกินเบิดจังวะห่วย
งำ
<laughs> บ่
มันงำ
เพื่อนสำหรับ
ต้นผักหวานอยู่หลังเฮือนเห็นบ่
อ่า
อืม
เห็นอยู่
แล้วค่าคืบดีละ <laughs> ผักหวานเลยต้นลำไยสูงสิท่วมหัวแล้ว
<laughs> เออ
<laughs>
ตัดต้นออกตัดออกต้นลำไยตัวนะ
ต้องตัดปลายมันออก
แม่นต้องตัดออก
บ่ให้มันขึ้นสูง
เอามาแหละมาแล้วก็ใส่เก็บไก่เก็บทอนะ
แล้วบัดนี้มันก็สิได้อาหารบ่หลายบัดนี้อาหารสิไปหาอันต้นผักหวานบัดนี้
เฮ้อ
เก็บทอนะ
เสียบท่อเห็นหยัง
เก็บทอ
เก็บท่อเห็นหยัง
บอกให้เจ้าเก็บทอ
เอาเก็บเฮ็ดหยังกันน่ะ
เก็บไปใส่ เก็บไปใส่
เก็บเก็บไปไว้หมองหมองอันนี้
ใส่
อาจจะบ่ได้ไปตัดผมน้ำเหล้าติ
ละมาแล้วมึงกิน
ฮันเดมาแล้ว
มาแล้วบ่
เฮ้อ ฮันเดเมเท่ากะ
นั่น สั่งของสั่งของจ่ายตังค์ด้วย
ตังค์ไหนตังมา
จ่ายตังค์ด้วยเออจ่ายตังค์ก่อน
เออ
<laughs> เออ
อืม
เอาเงินลำ
อืมเงินลำกับมันนั้นยังมันยังไม่รับ
อืม
เห็นมาอยู่กับตานะลูก
อืม
กระตา
ตั้งตะกร้อ
ตะกร้าว่างอยู่หน้าตะล่าละมีอันเดียวละตะกระตาอยู่หั่นน่ะ
ตะกร้อนั่นแหละตะกร้า
เจ้าระวังแต่ไอ้นั่นนะมันจะลง
เออ
มันสายแห้งบวช
มันใส่แห้งเนาะ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันสิลม
อืม มันสีอันนั้น
แล้วตัวนี้ออกไกลดีแล้วตัวมันจะเป็นละออง
ถ้าพูดเป็นละอองอันนี้เป็นสปริงเกอร์
แต่ว่ามันไก่ดีได้สวยมันปิ้งปิ้งนะภูมันหอดภู
มันไปไกลมันขามไปตุ๊ก แต่ว่ามันมาหอดทางพี่ดีอยู่
อยู่ใกล้ๆนี่ก็ถือ อยู่ใกล้ๆนี่ก็ถือผู้เชื่อจะยังไงไหม
อืม
เปียกมือ
บ่กะกะบ่เสี่ยงกับน้ำ
เปียกมือ
อืม
น้ำปล่อยๆเหรอ
<laughs> เออกะกะบ่กะกะบ่เสี่ยงน้ำไปปล่อยกะก็ได้เอา
ยังมาแรงคอยบ่ย่านยังว่าย่านยังมือเช้า
ถ้าอาบก็อาบไปเลย
เก็บได้ถ้ามีส่วนรวม
ข่อยคือบ่เห็น ข่อยคือบ่เห็นย่านเนาะทำเสาทำแรง
ให้กันเก็บนี่บ่ ฮะ
ข่อยบ่เห็นย่านน้ำเลยน้ำเสาทำแรง
บ่
เออย่าชีเจ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นบ่
บ่มี
มีอยู่กอง
มีอยู่ทุกกกอก
ที่บ่ได้ใส่เห็นไหม
ฮะ
ประหยัดไฟแท้รุ่นนี้
เออ
เจ้ามีบ่
นะ
มี
เออข่อยขอซะ
บ่
ประหยัดไฟไหน
บอกบาปกัน
ข่อยซื้อต่อข่อยซื้อต่อเจ้าขายเท่าไหร่เอา
กันว่าที่เอามาติ มัน
เจ้าขายเท่าไหร่
อ๋อกระจับสลากพิกานี่ล่ะก็ก็ว่าสิเอามาติ
เออที่จับสลากปีกายละข่อย หูมานี่
เสื้อข่อยนี่ขายสองพันเราบ่ซื้อ
บ่ กันบ่ขายก็สิเอามาติดอยู่
เจ้าบอกว่าขายสองพันแล้วก็บ่ซื้อแล้ว เจ้าบอกว่าบ่ขายบ่ขายแล้วก็สิบอกจังซี่นะเจ้าบอกว่าขายสองพันปุ๊บแล้วก็สิบ่ซื้อเลย
อืม อ่ะสองพันปั๊บ
อืม
ซื้อเอามา
<laughs>
ขายเลยก็ไปซื้อเอาเครื่องใหม่แค่พันกว่าบาทหนึ่ง
เอายังเอาอยู่อ่ะ มันไม่ได้ขายล่ะซีดเอ้ยกันสิเอามาติดอยู่
มาได้กำไรป่ะนี่บอกค่ะ
กันก็หนาว กันได้ส่วนร่วมแล้วเด้อบาทนี้
พันเด้อของกูซื้อมาติด สองพันกูจะเอาเด้อ ของกูละสามพันสามเอ้ย ทั้งหมดสี่พันรวมติด หาร้อยสามพันห้า เครื่องอยู่ห้อง พอ
สัมพ่อไอหมิวมันว่า
พอสั่งไง
ไปอาบไปอาบน้ำบ้านลุงชิดก็ไม่อุ่นเลยย่ามันว่า
เอาเบเกอร์ลงเอาคอยเอาเบเกอร์ลงไว้เนาะว่าเอาเบเกอร์ขึ้นไหม
บ่ บ่ มันว่าไปอาบน้ำบ้านลุงชิดก็เย็น
คอยจะไปติดอยู่อุดรไปติดให้พ่อให้แม่คอยคอยขอซื้อต่อ
บ่
เอาไปวางไว้หม่องไหนก็ได้ปะล่ะ
เจ้านี่
โอ้ย
เจ้าบ่ขายบ่
อุดรวางได้
บ่ขายล่ะอยู่
อุดรสายยาง
เนี่ยปีใหม่นี่ก็จะไปติดให้
กกอก
ย่าบอกให้แอนเอามาติดดิ
พ่อให้แม่คอยอาบน้ำ
ไปคิดว่าหม่อง
ให้มา
อุ่นๆ
ไหนมันพอวางได้
ติดให้เจ้าอาบน้ำ
น้ำบ่ถึง
เออ อันลูกค่อยว่าวันที่เสาหาเนี่ยสิเอามาติดให้
เออ เออเอาไปวางนอก
เขาสิมาอีกอยู่
เออเพราะว่ามันได้สามแถวอีก
ยี่สิบห้า สิมาอยู่ว่าซั่น
ไป อ่าเยี่ยมบ่ครบแปดแปดนาทีอยู่
เขาสิมาอีก
คอยซื้อต่อแหม
เจ้าพาเราลากไปนั่นน่ะ
เขาสิเอามาให้
เจ้าสิใส่ไปให้หยังล่ะเจ้าเฒ่าแล้วแหม
เก็บดีๆเด้อ เก็บดีๆเด้อ
เธอเท่า เท่าแล้วแห่งใส่น้ำอุ่นปอ
คอยสิไปติดให้พ่อให้แม่คอย
โอ้ยรุ่นสวเลยแห่งใส่น้ำอุ่นน่ะ
เราใส่อยู่รุ่นประหยัดไฟ แต่ความเปลืองทาน
ฮะ เปลืองไฟแท้บ่
ประหยัดไฟแต่เปลืองงาน
ประหยัดไฟเปลืองทานดิเจ้า
อืม
เจ้าก็ใส่รุ่นประหยัดไฟเปลืองทานหมดไปหยัง
อ่าเอ้า
ต้มน้ำอาบเอา
โอ้ก็ก็บ่ได้ดูป่านนั้น
เช้าก็ก่อเย็นก็ก่อนะ
เออ
อืม
เปลืองเปลืองทานเปลืองฟืนไปพุ่นละเจ้า
อ่าป้า
บ่ได้หนาวปานนั้นดอก
ป้าไทยบ้านบอกว่ามันไม่ได้เปลืองนะย่าเหมือนเดิม ป้าไทยบ้านใช้อยู่ เอาไปไว้คือกะ
บ่เดินแล้วมิเตอร์ไฟเราบ่หมุนเนาะคือ
<laughs>
ใครต้องว่านี่ช่างนี่นี่ช่างนี่
ทำให้
เขาเปลี่ยนแล้ว โอ้ยเวลาไปเตยเวลาขึ้นงามแล้วว่าเนี้ย
เขาทำให้แล้ว อืม
เปลี่ยนกันไปแล้วเด้
แต่มันก็บ่ได้บ่ได้แป๊บเดียวมืดแล้วนี่
เร็วจริงๆเลยไปสิไปย่าดูรอบไปนี่ไป
โอ้หน้าหนาวนี่
ไป
ดอกไม้ จะได้อีกหนึ่งคลิป อันนี้เขาจะเก็บหรือเปล่า
ยัง เอาไว้โชว์ปีใหม่
โอ้โชว์ปีใหม่นะเอาดอกมาติดก็ดีเหมือนกันนะ
เนาะ นี่คุณแม่โบราณนะคะที่ สวยๆกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็มาติดด้านหน้า
คุณแม่บัวรอนเหรอ
จ้าคุณแม่บัวรอนที่ป้าบอกว่าเอามาโชว์ด้านหน้านะคะของคุณแม่บัวรอนเพราะว่ายากที่จะใครทำได้นะคะแบบนี้นะคะไม่มีใครทำได้นอกจากแม่บัวรอนนะคะสวยมาก ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ
ดอกอะไรนะคะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดอกอะไร